ครับมื้อนี้มาสัมภาษณ์พ่ออนงครับเพิ่นมาหาเห็ดเด้อครับ ผมมาเกี่ยวหญ้าพอดีครับพ่อเราหาเห็ดครับ
อืมเดี๋ยวมาทางพี่มาทางพี่
นี่ครับ ไปเบิ่งครับ ไปหาเห็ดโคกน้ำบานนะครับ นี่ครับโอ้วิวงามครับโคกบ้านผมครับ
เนี่ยเห็นแล้วบาดนี้เห็นบ่เอ
โอ
อ้
พ่อละครับ
โค่น
นี่ครับดอนเห็ดตะไคร้ครับปาด
เออโค่น โค่นโค่นนี่บ่มีไผมาเอาเลย มันอยู่กลางมันอยู่กลางโคกมันอยู่กลางโคกมันอยู่กลางโคก
โอ้ มาขึ้นงามเนี่ยครับนี่ โอ้นี่ครับดอกเห็ดครับ
อืม เดี๋ยวกินเอากินเอากินเอา
โอ้
กินเอา
นี่ครับปาด
อืม กินเอากินเอา
ปึ๊บ นี่ครับพ่ออีกครับอู้เป็นดาซิออนครับ
อืม อืม อืมกินเอากินเอา
อ่าพ่นเดียวครับคุณนะ
อืม คนเดียวพอเลยเหรอนี่
ปาดเบิ่งพ่อแล้วครับ
อืม อืมกินเอากินเอา
นี่ครับ โอ้
เออ
เห็ดเอียมากระดอกกระเดียเลยครับคุณ
อืมกินเอา
โอ้ยโขกปลาบ้านเสียวครับ
อืมตัดขาไว้
นี่ครับปาดปาดดอกนี่ไหมครับ
โอ้ดอกนี่งามเลยพ่อ ดอกนี่ไม่ต้องห่วงเลย
ปนอิ่มครับดอกนี่
เนี่ยดอกเดียวปนอิ่มเลย
ครับนี่ฟู
อืม
เต็มตะกร้าแล้วครับ
อืมนี่ดอก
นี่ครับ ดอกจุ่มๆครับ
ดอกจุ่มๆอืม
นี่ครับ
อืม
โอ้ ปาดหมานครับครับ
อืม โอ
พ่นเดียวครั้บ
ปนเดียวเลย อืม
นี่ครับ
โอ้พุ่นดอกหนึงอีกอยู่ไกลๆ
พุ่นครับมีอีกครับพุ่น
โอ้ดอกนี้งามเถอะวะ
โอ้ ดอกนี้จุปุจิปีดีครับ <laughs> โอ
อืม โอ้คักว่ะพุ่นเอองาม้งาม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 
นี่ครับ โอ้งามครับงาม
อืมไปกินซุปเผ็ดตะไคร้น้ำกันเด้อ
นี่ครับ
เออ
โอ้เรามาหาไต่เห็ดครับ ย่างน้ำก้นเบื้องอีกกันครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ
ย่างไปเบิ่งทางนี้อีก
ครับไปครับ
ลงโศกขึ้นไปให้ไม่แย่ซ้อน
ครับ ไปให้ยายซ่อนบ่ครับ
ไปให้ไปให้แย่ซ้อนต่อไปนี่
ครับไปครับ อันนี้เห็ดอีหยังครับนี่
อันนี้เห็ดเห็ดไตเบี้ยดอกกันนี่
โอ้เห็ดไตเบี้ยบ่ครับโอ้ยเอาไปกินเด้อครับ
เป็นเห็ดไตเบี้ย
พี่น้องเฮา
กินบ่ได้กินบ่ได้
เห็ดไตเบี้ยพ่อละว่าครับ
เห็ดไตเบี้ย
ไปครับ
ไปป้าไปหาให้แย่ซ้อน ใจซ้อน
ให้ยายซ่อนครับ หน่อไม้ป่าก็มีครับ นี่ครับต้นไผ่ป่าครับ
เห็ดต้นไผ่
อันนี้เขาเอิ้นต้นเพกบ่ครับพ่อนี่
แม่นต้นไผ่
อันนี้ป่าเพกเด้อครับพี่น้องบ่แม่นต้นไผ่เด้อนี่นี่
ปลาไป นอมันจะ แซ่บตัวต้ม
เนาะเอาไปต้มกินกับตำบักหุ่งบ่ครับ
ตำบักหุ่งเว้ยสุดอยู่หันเลย
ไปครับ
คนบ้านอีสานบ้านเฮา เห็นบ่เนาะตอนนี้เนาะ มีบ่เนาะตอนนี้ โอ้มันก็หกเนาะ
ครับ เนี่ยครับปลาเนาะครับ โอ้
หกนี่คือนะ
นี่ครับวิ
ตอนนี้ก็มันออกออกเต็มๆเลยแล้วเนี่ย
วิถีชีวิตคนพื้นบ้านครับ
เป็นประมาณ
เช้ามาก็หาเห็ดครับ สวยเนี่ยก็ไปไฮ่ไปนาครับ
แม่
รุ่นน้ำกันครับพี่น้องครับนี่ โอ้พ่อดอนมังหันคักขนาดครับดอนเดียวนี่ ได้วันร้อยสองร้อยบ่ครับดอนเดียวนี่
แล้ว
โอ้ ไปอีกครับคุณครับเขา ดอนยายซ่อนครับ
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เอา
เบิ่งพ่อแล้วเด้อครับพ่อเราพาไปดอนใดครับไปดอนยายซ่อนครับ เพิ่นว่าดอนยายซ่อนนั่นก็เฮ็ดตะไคร้หลายบ่ครับ
แม่นแม่นเฮ็ดตะไคร้หลายต้องผ่านสู่มีนี่ไปก่อน
ครับ
ออกสู่นี่
นี่ครับป่าครับ ป่าชุมชนบ้านเสียวครับนี่ มีอ่างเก็บน้ำอยู่กลางป่าน้ำครับ นี่ครับวิวป่าครับโอ้ สุดยอดครับ วิวงาม คุณครับ ป่าธรรมชาติเด้อครับเด้อป่าชุมชนบนป่าปลูกเองครับ
โอ้เมื่อยกว่าละ
<laughs> เมื่อยบ่ครับ
เมื่อยเมื่อย
โอ้ เพิ่นย่างหาเห็ดพุ่นครับเห็ดเต็มกระตาอยู่ครับพุ่น โอ้สุดยอดครับครับพุ่นครับโอ้ มาไต่เอาเด้อครับนี่ผม มาหาหญ้าก็เลยเห็นก็เลย ลงมาสัมภาษณ์พ่อเราเราหาเห็ดได้หลายบ่นะ
มาใส่ตีสี่
มาแต่ตีสี่บ่ครับ
แม่น
โอ้
มาตีสี่
นี่ครับ สระ อยู่กลางป่าครับนี่
มีโศกใหญ่นี้
อันนี้ เขาเจ้าเอิ้นโศกใหญ่นี่ครับนี่ โศกใหญ่นี่ เอ้าเห็ดเอียงสิพ่อนี่ เห็ดเอียงครับนี่
อันนี้เฮ็ดไต
โอ้ยเห็ดตายเบียเสียดายครับพี่น้องเฮา ว่ามันเห็ดกินครับโอ้
ก็ต้องเป็นอย่างนี้ตัวมันออก โกรธมีตัว เดี๋ยวมีตัวมันออกดี โอ้ย มาน้ำฝนเขาแล้วห้อยเขาออก
โอ้เขาเจ้ามาก่อนบ่ครับ
กระโจกมากวนแล้วนี่ เบิ่งหินเลย
ห้อยห้อยรองเท้าบูทครับนี่เขาเจ้ามาก่อนครับ
เขาเจ้ามากวนแล้ว
นี่ครับเขาเจ้าเอิ้นโศกใหญ่นี่ครับ โอ้ งามนี่ครับนี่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 ครับ โอ้ทิวทัศน์งามครับนี่ครับป่าชุมชนบ้านเสียวครับ นี่ครับ เอานี่เดี๋ยวพ่อพ่อเอาบ่แม่นโอ้ย
เจ้าล่าง
ว่ามันขาวๆว่ามันแม่นเห็ด นี่ครับวิวสุดยอดครับ
อยู่งามดี
โอ้นี่ครับวิวโศกใหญ่นี่ครับมาเที่ยวเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับโศกใหญ่นี่ครับ ย่างนำก้นพ่อเราไปก่อนครับ โอ้อันนี้หูกระแตนะครับเด้อนี่ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับหูกระแต นี่ครับหูกระแตมันอยู่นำป่าครับ โอ้ นี่ครับป่า งามครับทิวทัศน์ป่าครับ นี่ครับโอ้ย ป่าชุมชนบ้านเสียวครับ งามครับ นี่ครับมีต้นไม้หลากหลายพันธุ์ครับ เกิดอยู่นำป่า ปึ๊บ
มาตั้งที่
ไปทางพี่ครับ
เดี๋ยวนี้พอแล้วพอแล้วเห็ด
เอ้า
เห็ดเห็ดเพิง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 
พ่อแล้วพ่อ เห็ดเผืองครับพ่อแล้วพ่อเห็ดเผืองครับมาเบิ่งครับ
เห็ดเพิง
นี่ครับโอ้เห็ดเผือง
อันนี้โอ้ยเห็ดทำฟันก็มี
อันนี้เห็ดหำหำฟ้านมาครับนี่
เห็ดทำฟันเห็ดทำฟัน
พี่น้องเคยเห็นบ่ครับเห็ดหำฟ้านครับนี่เห็ดหำฟ้านกับเห็ดเผืองครับ
เห็ดทำฟัน แล้วเห็ดเพิง
นี่ครับ พ่อแล้ว
โอ้ ยดอกน้อยมันจงไว้
โอ้ดอกน้อยจงไว้บ่ครับ
ดอกน้อยจงไว้มันเกิด
ครับใส่ในตะกร้าไว้ครับ นี่ครับ อู้ เลาะไปอีกครับ
เดี๋ยวก็พอ ที่เขาแบบแถวนี้ล่ะเห็ดเพิง เห็ดเพิงหวานเด้
เห็ดเพิงหวานบ่ครับ
แม่นเห็ดเพิงหวาน
อืม
มันเพียนี่ดอกบักใหญ่พุ่นแหล้ว
บ่พอเนาะครับเนาะ
แม่น
คันพ่อ
แบบที่ตายโอ้
หมู่ใหญ่ๆนี่โอ้เป็นไตซีอ่อนครับพี่น้อง
ดอกใหญ่ แกง หวานดี แซ่บ
ครับ
เห็ดเพิงหวาน
เห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงป่าครับบ่แม่นเห็ดเผิงปลูกเอาเด้อครับนี่เด้อ
แม่นเห็ดเพิงปู โอ้ยน่าจะเจ้ามาถึงแกนเนาะ
โอ้อันนี้ก็เห็ดเด้อครับนี่ นี่ครับหงายท้องอีกแล้วครับนี่ โอ้ยนี่ครับเห็ดเห็ดเห็ดน้ำหมากครับ
เฮ็ดหมากเฮ็ดหมาก
นี่ครับเห็ดน้ำหมากครับ
ก็เจ้าเฝ้าหลายก็เจ้าเลยเตะมั้ง
พระเจ้าเตะถิ่มครับมันดอกน้อยครับก็อย่าว่าเอา
ก็เจ้าก็เห็น โอ้ยที่กินมันง่ายแต่ไทยมันออก
โอ้ยแต่ไข่เนาะพ่อเนาะ
อืม ที่บ่ปล่อยยักมุงนี้
แม่ผมลุกมาก็มาดอนนี่แหละแล้วมาหาเห็ด
อืม
อู้นี่ครับโศกครับเพิ่นโศกใหญ่นี่ครับนี่งามครับงามทิวทัศน์ดี
เฮ็ดตาเบี้ยดอกบ่ต้องใช้
เอาเอาน้ำจังน้อยครับนี่นี่อันนี้เห็ดไตเบียเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
บ่กินเด้อ
กินบ่ได้ครับเห็ดไตเบียครับ มันจะเป็นมันยางๆครับ เห็ดไตเบียคันไปเห็นอย่าเอาเด็ดขาดครับ
อย่างเดียว
กินแล้วอาจสิบ่ได้กลับก็ได้ครับเห็ดอันนี้
อืมสิลองกินก็ได้ ลองเบิ่ง ตามมะเร็งหาย เป็นมะเร็ง
ฮะพ่อเลาว่าลองเอาไปกินเบิ่งเบิ่งนะครับหาจะเป็นโรคมะเร็งหายพ่อเลาว่า เอ้าพ่อนี่พ่อเห็ดตะไคร้น้อยไหมพ่อ
เฮ็ดแต่ไข่น้อย
เอ้าเบิ่งเห็ดนี่ก่อนครับนี่
อันนี้เฮ็ดไอ้นั่นน่ะ
เห็ดข่าบ่ครับนี่
บ่แม่นเฮ็ดไอ้เฮ็ดน้ำฝน
โอ้นี่
แต่ว่าบางคนก็กิน
นี่ครับพ่อเลาว่าเห็ดน้ำฝนนะครับ
อืมบางคนก็กิน
เอาพ่อนี่ดิพ่อเห็ดตะไคร้น้อยเอาบ่
มันดอกน้อยก็บ่ต้องเอา
นี่ครับ
อืม
เห็ดตะไคร้น้อยครับนี่
เอาไว้ให้มันใหญ่
พ่อเลาว่ามันดอกน้อยอย่าฟ้าวเอาครับ
มันน้อยโพด
เอาไว้เพื่อเขาเจ้านำก้นมาให้เขาเจ้าเอาครับ
เฮ็ดน้ำฝนนี่
ให้มันใหญ่ครับ
ผู้เขาเจ้ากินก็มีอืมบางคนก็เอิ้นเฮ็ดหยัง
ทางคนก็เอิ้นเห็ดข่าบ่ครับ
บ่แม่น
แม่นแม่นบ่คือคนละอันกันครับ
บ่แม่นมันอืมเฮ็ดหยังบางคนเอิ้นเฮ็ดหยังแพ็กมันจั่งสิกักดี
อืม
เฮ็ดอันนี้ถ้ามันมีออเดอร์มันก็เก็บเอาคันบ่มีออเดอร์ก็บ่เก็บปานใด
เห็ดอันนี้บ่ครับ
แม่น
โอ้เก็บเห็ดก็ต้องมีออเดอร์บ่ครับ
เอาต้องมีตั่ว
โอ้โหมาตรฐานนะครับซุมื้อนี้บ่แม่นว่ามีแต่อั่นเคอรี่มีออเดอร์นะครับ ขนาดมาเก็บเห็ดก็ยังมีออเดอร์ครับ <laughs>
มีออเดอร์แกงรวมจั่งซี้
โอ้เห็ดแกงรวมบ่ครับ
เอาหมดเลยแม่นอืมจั่งเอาเก็บเอาหมดทุกเฮ็ดเลยบ่เอาแต่เห็ดตายเบี้ยอืม
อ่ะพ่อครับ อันจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ อัน
เอาครับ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 
สวัสดี เอฟ ซี นะครับ
ครับหวัดดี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 ครับ
ฝากติดตามกับช่องอีสานมั่วๆในเด้อครับ เด้อ
ครับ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 เดี๋ยวติดตามครับหวัดดีครับผม
ครับ ไปละคร
คัรับ
บ